ครับ เดี๋ยวเราจะรีวิว Mouse Monster นะ อ่ะ เริ่มจาก เริ่มจากสเปคกันก่อน
เริ่มสเปคกันก่อนนะฮะ อ่า เริ่มตัวแรกนะครับ มี macro key อันนี้สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมาใน macro key ที่ราคาต่ำที่สุดนะครับ สามร้อยเก้าสิบ บาทเอง อืม
แล้วก็สามารถ save Memory ลงในเมาส์
save memory save เมาส์ได้ใช่ครับสามารถ
ซึ่งเราเรียกว่า Onboard Memory
ครับผม Onboard Memory ดีข้อดีก็คือสามารถใช้กับเกมที่บล็อกบล็อก
อ่า
macro software ได้นะครับ ก็คือมันจะ save ไปในเมาส์ได้เลย
อ่า หมายความว่าถ้า save ไปในเมาส์แล้วเนี่ย
อืม
เกมมันจะไม่รู้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผมเล่นได้หลายเกมเลยที่เกือบทุกเกมครับที่มีอยู่
อ่า อ่า
อืม
Programmable Software ซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวในนี้เราจะทำให้ดูว่าในเกม Point Blank ด้วย
ครับ อืม
แล้วก็ สามพันสองร้อย ดี พี ไอ
ครับผม คือ ดี พี ไอ สูงสุดนะครับ สามพันสองร้อย ดี พี ไอ default ค่ามันนะฮะ
อ่า แต่ว่าจริงๆแล้วเปลี่ยนสีได้แค่
ได้แค่สี่สีนะครับผม
สี่สีกล่องผิด
ครับผม
อ่า มาดูในกล่องกันนะครับ
อืม ในกล่องนะครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะฮะ อืม ก็จะเจอกับเจ้าตัว Monster รอคอยเราอยู่นะครับ อืม ก็แกะจากพลาสติกข้างนอกนะฮะ อืม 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 ดูที่ปุ่มต่อนะครับ ปุ่มทั้งหมดในในตัวเมาส์นะครับ มีทั้งหมด หก ปุ่มนะครับ ก็จะเป็นด้านข้าง สอง ปุ่มนะฮะ คือ back forward ตัวนี้เซตค่า macro ได้นะครับ ก็คลิกซ้ายคลิกขวานะครับ แล้วก็ปุ่มตรงกลางนะฮะแล้วอีกปุ่มนึงเป็นปุ่มเปลี่ยน ดี พี ไอ นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งตัวเจ้าตัว Monster นะครับ เราใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับ ในการผลิตนะครับ ในการเคลือบสีนะครับ ซึ่งเราจะเคลือบสีส้มฉาบเข้าไปด้านใต้เมาส์นะครับ ด้านใต้โลโก้อีกทีหนึ่งนะฮะ อืม ซึ่งทำให้เวลา เอ่อ จะไม่ลอกล่อนนะครับนะฮะ อืม ก็คือมันจะมันจะฝังอยู่ข้างใต้ใต้ตัวเมาส์เลย อืม อืม ดูผิวถึงจะชัดๆนะฮะในหน้าของ Advanced Setting นะครับ ก็คือเป็นหน้า Set Macro Key นะครับ อืม วิธีการเซตนะฮะ เออ ก็เริ่มจากขั้นต้นนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือมันที่ช่อง Name นะครับ ก็คือพิมพ์ชื่อ Macro Key ที่เราต้องการ อืม แล้วกดปุ่ม New นะครับ ชื่อ Macro Key ก็จะเด้งมาตรงนี้นะครับ Macro Key หนึ่ง สอง สาม อืม แล้วเราสามารถ อ่า กด Record นะครับ หลังจากกด Record แล้วก็คือจะกด อ่า คีย์คำสั่งที่ต้องการนะครับ ก็คือจะบันทึกให้อัตโนมัติเลย อืม ลองกดดูนะฮะ Record เสร็จ ผมจะกด หนึ่ง สอง สาม นี่นะฮะ
กดบนคีย์บอร์ด
ใช่กดคีย์บอร์ดครับ อืม ตัวตัวโปรแกรมก็จะ detect ค่าจะเห็นค่าว่าเรากดปุ่มอะไรไปบ้างนะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็คือแล้วก็ในส่วนของหน่วงเวลาในการปุ่มปุ่มแต่ละปุ่มนะครับ ซึ่งปุ่มตรงนี้นะฮะสามารถ แก้ไขได้นะครับ ในเวลานะครับ กด คลิกขวานะครับ แล้วก็ modify delay นะฮะ ก็คือในบางเกมนะครับ ค่า delay แต่แต่ละ skill ไม่เท่ากันนะฮะ แล้วก็มาสามารถใส่ค่าตรงนี้ได้เลยว่า skill ต่อไปจะให้เวลาเท่าไหร่ในการ run นะครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ macro mouse นะครับ อืม macro mouse ก็คือนี่นะฮะ add กดคลิกขวานะครับ อ่า หลังจาก macro สุดท้ายที่เราเสร็จแล้วกดคลิกขวา มีคำสั่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ข้างแรกนะครับเนี่ยฮะ add forward นะครับ left button ก็คือคลิกซ้ายนะครับ right ก็คือคลิกขวา medium ก็คือตรงกลางนะครับ อืมมันจะเป็นคลิกซ้าย down นี่คือเรากดคลิกลงไปนะครับคำสั่งแรกนะฮะ หลังจากนั้นเหมือนเดิมคลิกขวาเหมือนเดิม เมื่อเราคลิกลงไปแล้วต้องต้องสั่งให้ตัวเมาส์กดคลิกกดปล่อยปล่อยตัวคลิกด้วยนะครับ ก็เป็น up นะฮะก็ได้คำสั่งนี้นะครับ กดลงแล้วก็ปล่อยขึ้นนะครับ ขั้นตอนเซตก็คือเหมือนเท่านี้
ก็เหมือนเรากดเมาส์
ง่ายๆ ใช่ครับ
ขึ้นลง
ครับ
แล้วจะกดเพื่ออะไรครับ
กดเพื่อมาเป็นยิงอะครับ ถ้าเกิดมาในส่วนของบางเกมก็คือเป็นใช้ตัวคลิก คลิกยิงอย่าง sniper อย่าง เกมพวกเกมยิงปืนพวกนี้พวกนี้ครับ
ก็แสดงว่าทำให้เมาส์เซต macro เมาส์กับคีย์บอร์ดเข้าไปด้วยกันเลย
พร้อมกันได้เลยใช่ครับ
อ๋อ แล้วเราจะเซตไว้ที่ปุ่มไหนครับ
อืมอ่าเสร็จแล้วนะฮะกด save เมื่อบันทึกค่าเรียบร้อยแล้วกด save นะครับอืม เสร็จก็กลับไปหน้า หน้าหลักนะฮะ อันนี้ผมจะเซฟไว้ที่ปุ่มปุ่มสี่แล้วกันนะครับ
ก็คือปุ่มข้างด้านหน้า
ใช่ครับผม
ปุ่มสี่คือปุ่มนี้นะครับ
แล้วก็ ค่ะ
อ่า
แล้วเลือกมาที่ macro นะฮะ macro หนึ่งสองสามที่เราใช้ไปเมื่อกี้นะครับก็จะได้ขึ้นมาตรงนี้
โอเคครับ
เสร็จแล้วกด apply อ่ากด apply เสร็จโปรแกรมจะให้ให้เรายืนยันคำสั่งในการเปลี่ยนทีนะครับอืม อืมถ้ากดปุ่มนี้ครับตามที่ลูกศรกระพริบอยู่
อ่าแล้วทำไงครับ
อ่าก็กดปุ่มสี่นี้นะฮะ อ่าเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่ง นะฮะ อ่าโปรแกรมก็จะจำค่าแล้ว
โอเคนะครับ
แล้วก็เป็นเมนูคำสั่งเพิ่มเติมนะครับ เมาส์ตัวนี้นะครับ สามารถบันทึกได้ ห้า โปรไฟล์นะครับ ก็คือทางด้านนี้ ก็คือโปรไฟล์ที่หนึ่ง โปรไฟล์สอง นะครับ โปรไฟล์สาม แล้วก็ media คนสงสัยว่า media กับเกมต่างกันยังไงนะครับ ผมเปิดหน้า setting ให้ดู เมื่อเราสั่งไว้หน้า media นะครับ ก็คือปุ่มตรงนี้นะครับ ก็คือสำหรับลองเล่น เอ่อ ดู ดูหนังฟังเพลง
คือโปรแกรมเขาเซต default มาให้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ว่าถ้าอยากดูหนังฟังเพลงให้มาใช้เนี่ย
อืม
คือเราเราเราเซตไว้ให้แล้ว
อืม
อ้าวแล้วถ้าเกมอ่ะ
อ่า นะครับ เกมก็คือ การเล่นเกมส่วนใหญ่
อ่าก็เซตไว้ให้เกมอยู่แล้ว
ใช่ครับ ตรงนี้เราใส่เป็นดี
ซึ่งเราสามารถ
พี ไอ
ตั้งด้วยเกมปุ๊บแล้วก็มากดเปลี่ยนแล้วไปเซฟไว้ที่ไว้ที่เอ่อ ดี พี ไอ หนึ่งได้ใช่ไหมอ่านี่เขาตั้งไว้แล้วเราเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วไปเซฟไว้ที่
ได้ครับ
ซี เอฟ จี หนึ่งก็ได้ใช่ไหม
เอ่อ ไม่ได้ครับ แยก อันนี้แยกกันเลยครับ
อ๋ออันนี้แก้ละขายเลยไม่ได้เลย
ใช่ครับ แยก อ๋อ แก้ไขได้ครับ คือแต่คือแยกต่างหากเลย
อ่าอ่าโอเค
ใช่ แล้วก็ตัว config ที่เราตั้งไว้นะครับ สามารถ export ก็คือ save เป็นไฟล์นะฮะ ไปให้คนอื่นใช้ได้ หรือเราเก็บเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรนะฮะ อืม
อืม
อ่า ผมเป็นหนึ่งสองสามที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะฮะ อืม นะครับ config ที่เราเซฟไว้ตัวเมื่อกี้นะครับ นี่นะฮะ ไฟล์นี้ เราสามารถไปเปลี่ยนกับเครื่องอื่น หรือส่งให้เพื่อนได้เมื่อเราเล่นเกมเดียวกันอะไรเงี้ยครับ แชร์ประสบการณ์ในการเล่นเกมได้ ก็คือเราสามารถ import ไฟล์ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้ได้เลย เลือกที่อยู่ไฟล์นะฮะ config เมื่อกี้ที่เราเซฟไว้ ก็เลือก Open นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะอธิบายว่าในในส่วนของ import ไฟล์นะครับ เดี๋ยวทางเราจะเซตแต่ละเกมไว้ให้เลยนะครับ ว่าแต่ละเกมใช้มาโครอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็มาสามารถ import มาโครของเกมนั้นได้เลย อย่าง Point Blank Ragnarok อะไรพวกนี้นะครับ ผมจะเซตไว้ให้
เอาไหนเราไปเปิดเว็บไซต์เราไหนดิเว็บไซต์เราอยู่ที่ไหนเผื่อเขาจะไปหาครับอ่า
อ่าสำหรับ เว็บไซต์ นะครับที่จะเปิดเว็บไซต์นะครับ ก็คือเปิดลิงก์นะฮะเมื่อใครไม่รู้ก็ Google เลยก็ได้ครับ อ่า
จริง Neolution ก็ขึ้นแล้วแหละ
Notion นะครับ อ่านะฮะ eSport
e-sport อ่ะ น่าจะขึ้นอันแรกอยู่แล้วครับอ่า
เว็บไซต์เราก็ขึ้นอันแรกเลย
อันแรกอะแหละอันแรกตลอดแหละอ่ะ
อ่า
เอาไปแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ไปที่ดาวน์โหลด
อ่าโอเค
อืม ก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราโหลดอยู่นะฮะ เราสามารถเลือกเป็นประเภทได้ก็คือ Gaming Mouse ได้นะฮะ อ่าเราไป Gaming Mouse เพื่อไปหาตัวเจ้าตัว Monster นะครับ อืม ก็จะโชว์แต่เมาส์ Gaming Gaming Mouse ขึ้นมานะครับ ใน Monster
Monster อยู่ตรงนี้นะที่ชอบดาวน์โหลดกันไม่เจอ
อ่า นี่นะฮะ
อ่าอ่า
อืม
โอเค
กดโหลดเนี่ยนี่นะฮะ
โอเค
นี่ครับก็คือ อ่า มาแล้ว อืม แล้วก็อีกเมนูคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นส่วนของ แอล อี ดี setting
ซึ่งลูกค้าถามมาเยอะนะครับ ว่าทำไมไม่เปลี่ยนสีจริงๆแล้วมันเปลี่ยน
ใช่ครับ แต่เพราะว่ามันเคลือบสีส้มอยู่อ่า
อ่า อย่างที่บอกไปตอนแรก
ครับ
อ้าว งั้นลองทำหน่อยได้ไหมครับ
อ่าอ่าจะมีเมนูทั้งหมดอ่าวิธีโหมดนะครับ ก็คือ slow fast ก็ static นะครับอืม static ก็คือสีเดียวนะครับ ไม่ไม่เปลี่ยนงานผมเป็น static ให้ดูนะฮะอ่า แล้วก็กดนี่ครับ ก็คือสีจะเปลี่ยนตาม ดี พี ไอ ที่เราใช้นะครับกับปุ่มกลางอืมนี่นะฮะทีนึงนี่นะ
คือจริงๆมันเปลี่ยนนะครับ เป็น red เป็น
อ่ะ
pink เป็น green แต่ว่า
อ่ะ
เพราะเราเคลือบสีส้มมันเลยไม่เห็น
เพราะ ใช่ครับ
อ่า เอาต่อครับ
อ่ะแล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือปิดไปเลย หรือว่าให้สีเปลี่ยนเองนะครับ
Fast
ครับผมกดเซต
Fast คือนี้จะเปลี่ยนเองใช่ไหม
ใช่ครับ
สีจะเปลี่ยนเองไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนเองกด apply นะครับอืมแล้วกดปุ่ม C ยืนยัน
ทำไมต้องกดปุ่มสี่ยืนยันครับ
เอ่อเพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งที่ที่เราที่เราตั้งค่าเป็น
เอาปุ่มอื่น เอาปุ่มอื่นยืนยันได้ไหม
เออมันจะมันจะขึ้นมาโชว์ครับว่าให้ปุ่มกดปุ่มอะไรครับอ่าอ่าเดี๋ยวดูนะอีกทีนึงนะครับ
อ๋อ อีกทีหนึ่งนะ
อ่า slow นะครับ แล้วก็ apply นะครับนะครับจะขึ้นมาว่าให้กดคำสั่งไหนเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ เพื่อเป็นการ start คำสั่งที่เราเซตไว้เมื่อกี้
อ่า คลิกสี่ สี่คือตัว
อืม นี่คือ forward ตัวด้านหน้านี้นะครับอืม
มันเคยขึ้นเป็นสามเป็นสองบ้างไหม
เออจะมีหลักๆจะเห็นสี่กับหกครับ
อ่า โอเคสี่กับหก
ปุ่มสี่ก็คือปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มหกก็คือปุ่มนี้
อ่า โอเค
อืม
สี่ปุ๊บ driver driver working นะมันจะเขียนอย่างนี้ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเองเลย ถ้าอย่างนี้แสดงว่ามันเปลี่ยนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับนะครับกระพริบตามตาม
จริงๆมันกระพริบอยู่นะแต่เราเห็นเป็นสีเดียว
อ่า
จริงๆมันมีอยู่ทั้งหมดสี่สี
ครับ